เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้ ช่วงนี้นอนดึกนะคะ นอนดึกไม่ค่อยได้พักผ่อน พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอนะคะ ชอบฝันด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณสนใจเรื่องการทำงาน คิดเรื่องงานมุ่งมั่นเรื่องการทำงาน คุณจะขยันเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้นะคะ นอนไม่ค่อยหลับนอนดึกนะคะ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอ แล้วก็ชอบฝันนะคะ ช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีเดินทางได้โชคได้ลาภ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทาง เดินทางได้โชคได้ลาภนะคะ ไพ่เดอะซันขึ้นมา สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณหวัง มีโอกาสประสบความสำเร็จ หลายๆคนคิดเรื่องรถ อยากจะซื้อรถ อยากได้รถใหม่นะคะ อยากจะเปลี่ยนรถนะคะ คิดเรื่องรถอยู่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ ถ้าคุณต้องการจริงๆ คุณสามารถทำได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่รอคอยข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ จะได้รับข่าวดี สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังจะสำเร็จ ดวงความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้คุณจะได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบจากการเดินทาง ดวงความรักของคนมีคู่แล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีเรื่องกังวลใจ คุณสนใจเรื่องการทำงานนะคะ สนใจเรื่องการหาเงิน สนใจเรื่องลูกนะคะ สนใจเรื่องเออของใหม่ๆนะ อยากได้ของใหม่ๆมากกว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือทะเบียนรถนะคะ แล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือ สีแดง สีเหลืองนะคะ สีแดง สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้คือ หนึ่งหนึ่งเก้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ